เอาครับเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลย
เอาครับเริ่มครึ่งหลังจะออฟลองยิงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ ดูว่าครึ่งหลังจะมีอีกกี่สกอร์
หมดยกของพี่ขุนแล้วฤดูกาลนี้อ่ะ
ลีกช้าๆของเราเน้นเกมบุกครับยิงกันเยอะครับแต่ละคู่
โลเป้ตายเลยโล
เป็น
สูงตาต้าไว้เหรอเนี้ย
บอลของ
สูงตาต้าไว้เหรอ
หน้าสูงนะดันต้า
ตาตามิลาน
ตามนะเซียนบล็อกล่ะเซียนบล็อกอีกสวนผมอยู่นู้น
แต่คู่นั้นนั่นที่จอได้ถ้าเล่นเล่นหน้าบอล
ริวอ่ะ
จะ
อย่าอย่าเล่นแต่ตัวกู
ต่อต่ออะไรไม่รู้
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ถ้าไม่ชอบก็ปานไม่บือ แต่
จอได้เดี๋ยวเราต้องหุ้นกันเลย
ก็ไม่รู้ว่าเนสแรงมากผมก็เลยอายไงไม่งั้นผมไม่นั่งวิเคราะห์หรอกกึ่งวันไม่ปักทำงาน
เออเราต้องเชื่อมันเลย
มันน่าสงสาร เออ
โอ้โหตามมันไม่อยู่
นี่พวกอุ่นกันวันนี้พวกอุ่นกัน
ไอ้ย่าไอ้ย่าเดี๋ยวเรา
ดูตามเรามาดูตามเลย
ว่า
เอาดวงผมไปไหมผม
วางนี้ที่เด็กพี่จอร์ด
เคยเล่นดี
วันก่อนผมไม่ผมขาดเลี้ยวตัวเอาเองนะ ผมบอกเลี้ยวให้เล่นนิ้วอย่าไปเล่นลิเวอร์ เอา อ่าบอลไม่แทงไงพิษเหรอ อ่ะ
เชื่อไหม กูที่เล่นรถทาง จากพันนี้ไปที่นู่นพันละโนน
ว่ามีอย่างเดียวเลย
ว่าเป็นของพี่กวางที่ว่าบอลไม่เข้าด้วยพี่กวาง
โอ้อะไรก็โทษพี่แต่พี่กวางด้วย
โอ้โหเจ้าคุณครับเซฟได้ลูกนี้แล้วซ้ำอีกทีโอ้ไม่ได้ครับ
คู่ก็ตายคู่เดียว
สอนตะเคียวออกไปครับ เราบุกต่อไม่สน
ตัวทำของเรา
เอ็น ดี ดี คืนกลับไปที่เดเกอุน เดเกอุนไหลมาให้กับ เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี ดึงจังหวะลูกนี้แล้วเปิดไปติดโจลิงตันอ่ะแล้วบอลไปเข้าทางจะออฟจะออฟดึงจังหวะลูกนี้แล้วยิงโอ้โห ยังติดบล็อกของ เอ็น ดี ดี ครับ
นี่โคตรโหดเลย
ดึงจังหวะทำได้ดีแล้วครับลูกนี้ แต่ เอ็น ดี ดี ครับทำได้ดีกว่าครับตามมาบล็อก อ่ะแล้วลูกนี้ วรเทพจ่ายไปติดเอาแล้วบอลเข้าทางจะออฟจิ้มไปโอ้โหก็ยังเซฟเดเกอูนครับ เจ้าอูนมาอูนมานี่เซฟไปตายเหนียว เจ้าอูนคว้างขึ้นมา โกนเทพครับเคลียร์ออกไปก่อนเอาชัวร์ครับ ยังได้บุกต่อครับคิลเลอร์พาร์ท เปิดยอดมาไม่มีใครครับบอลออกข้างไปเป็นบอลของซูด
มาโดนลูกสวนเลย
โอ้ลูกนี้จำจริงกันไม่ได้ครับเสียบอลแล้วคิลเลอร์พาร์ทจะเล่นเร็วไม่ได้ครับย้อนกลับมาที่ เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี ลองยิงลูกนี้โอ้บอลไม่ไซส์ครับ ไม่กะจะให้โค้งเข้าเสาสองครับ เอาครับ พี่ขุน จะเลือกเล่นยาวครับลูกนี้เปิดขึ้นมาจะออฟโดนกิมมินแต่ตามประกบติด เอาแล้วเข้าไปเพจลูกนี้เด็กเคอุนรับไว้ครับ วางไว้กับ เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี เจอ โจลิงตันไม่ผ่านครับแล้วบอลมาเข้าทางจะออฟจะออฟ จะออฟลองยิงไปติดลูกนี้เข้าทางโจลิงตันโอ้โห จิ้มออกไปได้ครับคิลเลอร์พาร์ท เป็น corner ครับ โจลิงตัน อ่าแล้วลูกนี้ไหลมาไม่มีใครครับ เอ็น ดี ดี ได้สวนกลับ มีสองต่อสอง สองต่อสองแล้วลองทักทายโอ้โห ลูกนี้ยิงไปครับเป็นทางพี่ขุนครับสกัดด้วยเท้า
ก็ที่พันของวัว
บอลออกหลังไปเลยครับ
ก็ผมสั่งเลยที่พันของวัวเพราะเอามาลงเท้าไง
เปิดไปติดโกนาเทพ
เสือไหมนี่เออเสือไหมนี่ เดือนไหนอ่ะสิ้นเดือนมกราด้วย มกราด้วยเบี้ยออก แม่งบออกนานนะ จัดอาทิตย์นึงมา มาที่ได้
อย่าอย่า
ฮะ สามสิบคันบาท
เอาโอ้โห
เราจริงโอ้โหเอ็นดี
โอ้ยนี่
โอ้โห ปาดจังหวะแล้วครับอ่าครับเซตบอลขึ้นมาครับซูด อ่าครับทิมเบิลโดนลูกนี้แล้วบอล มาออกครับ ยัง <laughs> จีนนะตัวจีนนะ อ่าครับเหลือสิบห้าทีครับใน
ขอดูยาก่อนนะครับ
ครึ่งหลังครับเอาแล้วออฟออฟแต่งไว้ได้ไหม วันนี้โดนประกบติดเลยครับเจ้าออฟไม่ให้ง้างเลยครับ เดเกอุนเดเกอุนโยนลูกนี้แล้วโอ้โหอิสบายมาคนเทพครับหวดออกมาครับ เอาครับอัมรีได้ตั้งครับอัมรีจะตั้งโดยซ้ายไปครับอัมรี บอลออกไปเลย อืมลุด อ่าครับ อัมรี อัมรีติดโจนาทีออกไปแล้วครับเอาครับเป็นบอลของคิลเลอร์พาร์ทครับ ยังนำอยู่ครับคิลเลอร์พาร์ท รักษาสกอร์ไว้ได้ครับ เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี จะเป็นคนเปิดครับคอนเนอร์ วินฟิส เอ็น ดี ดี อ่าครับ เอ็น ดี ดี หวดไปครับติดทางโคนาเทพครับโอ้โหเจ็บเลยครับอิสไปมาโคนาเทพ <laughs> อ่าครับไม่มีใครแล้วอัดไปอีกครับแล้วยิงแม่ไม่ตรงครับอำลีครับหาช่องครับอ่าครับเจขุน เจขุนโยลูกนี้เป่าอยู่เจ้าออฟพักอกได้เจ้าออฟด้วยซ้ายไหมแม่เจ็บเข่าเลยครับแม่ยังช่วยครับคิมมินแต่ อาเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่โยนไปโอ้สวยครับทิมเบอร์เพกกลับมาโอ้โหแรงไปหน่อยเลยครับ แม่ตวัดได้สวยแล้วครับทิมเบอร์ครับ แต่น้ำหนักมันแรงครับ ความคิดดีครับลูกนี้ อ่าครับเดเกอุน เดเกอุนโยนครับเดเกอุนครับ แหมออกครับแรงดีครับเดเกอุนนี่เป็นคนเซตบอลดีอยู่แล้วครับ อ่าครับมาครับอิสบายมาคนเทพคนเทพตั้งไปทาง สอนลาตะสอนลาตะแล้วลูกนี้บอลถึงเดเกอุนครับแล้วแหมดึงจังหวะเข้ามือแล้วครับ โอ้โหวันนี้ เพราะว่าคนน้อยกว่าแล้วครับไม่มีตัวเปลี่ยนเลยครับทางคิลเลอร์พาร์ทเราโยนไปคนเทพสกัดได้แล้วเอ็นดีดีเอ็นดีดีโดนสอนลาตะครับหวังไว้ครับ แต่ตั้งครับสูตร สูตร หาครับอิสบายมาคนเทพไปทางโจนาทีโดนจิ้มไว้แล้วแล้วจิ้มไปลูกนี้บอล ยังเป็นของซูดครับ ตั้งโดยจอบออฟ แก้ หาครับออฟออฟเปิดไปลูกนี้อู้ ผ่านหน้าออกไปแล้วครับ เอาไม่ทันแล้วครับ สิบสองนาทีครับ ตอนนี้
แข่งไงพี่
โยนไปลูกนี้อาครับทิมเบอร์ออกครับส่งเจฟลงครับ แล้วโดนสกัดไว้แล้ว บอลแฮนด์ครับ และตั้งครับคิลเลอร์พาร์ทครับ ยังต้องเซตกันใหม่แล้วครับคิลเลอร์พาร์ทนี่ ถ้าเทียบยังไม่เคยซ้อมด้วยกันเลยครับทีมคิลเลอร์พาร์ท แล้วโยนไปสวยครับเอ็นดีดีชิงไปโอ้โหอำลีให้เอ็นดีดียิงลูกนี้โอ้โห ชาร์จไม่โดนเลยครับ โอ้ยาย่าครับเกือบทำประตูที่สองของตัวเองเลยครับยาย่า โอ้ยเป็นฉลับออกไปด้วยแหละครับ โอ้นิดเดียวแล้วครับ แหมถ้าไม่ฉลับนี่อาจจะไม่เสียจังหวะครับยาย่าเอาเรายกกัน แล้วเล่นกันเอาเห็นเอ็นดีดีอีกแล้วครับมุมเดิมครับแล้วพี่เทพคนเดิมเลยครับ อ่ะครับแล้วหวดพี่เทพอีกแล้วมันโกรธอะไรพี่เทพหรือเปล่าครับโอ้ หนีแล้วครับพี่เทพไม่ดักแล้วครับ <laughs> เอ้ย <laughs> เจ็บเลยเหรอ มึงว่ามึงเป็นอะไรดิมันเจ็บ
ไอ้นี่พอแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย
เปลี่ยนคนเลย สามทีแล้วครับพี่เทพโดนไปโอ้แล้วโดนอีกครับอะไรมัน อ่าครับหวดไปติดสอนเดลตะโอ้อยู่ตรงนั้นห้าทีแล้วครับตอนนี้ บอลไม่ไปไหนครับ โอ้ เทคนิคถ่วงเวลาหรือเปล่าครับ เอ็นดีดีแล้วหวดไปอีกแล้วครับฉลับไปลูกนี้ออฟได้สวยครับจอบออฟออฟแล้วลูกนี้แทงช่องแม่ติด ทางมินแต่แล้วหวดไปติดลูกนี้ระวังครับโอ้ระวังครับ
ดี
อ่าครับ
ดีขอโทษเพื่อนด้วย
อ่าครับเล่นมาลูกนี้ สวยครับ เจ๊ขุนวางครับเป้าอยู่ที่จอบแล้ววินแต่ครับ สกัดไว้ครับ โอ้บอลเนี่ยทั้งคู่นี่บอลยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับ เลยต้อง แล้วแต่จังหวะแล้วครับบอลค่อนข้างไปไหลไปเรื่อยแล้วครับแล้วไปแหวกไปทิมเบิลทิมเบิลหวดไว้แล้วคืนไปเดเกอุนแหมมานัดแรกจะ clean sheet เลยหรือเปล่าครับเดเกอุนนี่ ในประตู rare item นะครับ ไม่ค่อยมาครับในประตู rare item นี่ แล้วหวดไปติดครับ แล้วลองยิงไกลครับครับผม ไม่มีครับผม
รู้สึกว่ามาแล้ว
อ่ะครับเหลือสิบนาทีครับ ทิมเบิลทิมเบิลแทงติดอัมรี อ่ะครับบอลของซูดครับ ไปโอ้โห ทีมเวิร์กนะครับตอนนี้ซูดยังทำกันไม่ได้เลยครับ นี่มีนัดซ้อมกันแล้วนะครับแต่ว่า ยังเซตบอลยังไม่ได้เลยครับ เราโยนไปลูกนี้เจ๊ขุนโอ้โหเข้าซองครับนายตัวเก่า อ่าครับเจ๊ขุน เจ๊ขุนสองร้อยดอลลาร์เจ๊ขุน
เจ๊คุณเจ๊เจ๊คุณนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายอะ
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายครับ
เจ๊ขุนสองร้อยดอลลาร์อ่าครับทิมเบิลทิมเบิลลากขึ้นมาครับติดเอ็นที่เอ้ยติด ติดทางอำลีครับแหม ยังเซตบอลยังไม่เข้าระบบกันเลยครับแล้วหวดไปลูกนี้ติดมาแล้วมาหวดทิ้งมาโอ้โหระวังเจ็บเลยครับ อ่าครับเจ๊ขุนโยน คืนครับ คืนคืน อาจจะเจ็บ คืนคืนคืน โอเค โอ้เล่นบอลโยนยาวอย่างเดียวแล้วครับคิลเลอร์พาร์ทมาทิมเบอร์มองไว้อ่าครับเจ้าหน้าที่ลากบอลลงได้พลิกแล้วโดนอัมลีครับฟาวครับ ไปเตะจากข้างหลังครับ ต้องห้ามกันแล้วครับตอนนี้ เกมเอาแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับให้เจ๊ขุนเซตบอลแล้วก็สั่งบอลครับ เป็นคนเทพครับไปเป็นผู้รักษาประตูแทนครับ โดนไปสามดอกนั่นเป็นนายประตูเลยดีกว่าครับ อ่าครับพี่โจออกครับเซตบอลเลยครับโอ้โหเจ๊ขุนอ่าครับขุนทองครับ เจ๊ขุนทองครับไปเซตมาทาง F F แล้วแต่งว่า F ลากไว้แล้วโดน คิมินไตออกไปครับ อ่าเจ๊ขุนเจ๊ขุนล็อกสวยครับเจ๊ขุนลาบอลแล้วมันออกมา F ยิงลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบครับ โยนไปลูกนี้เอาครับบอลลงได้เอาครับ เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี คืนครับ เดเกอุนเล่นมาคิมินแต่โหดไปแล้วสวยด้วยครับแม่ล็อกบอลเข้ามาลูกนี้แล้วระวังด้วยแล้วยิงโอ้โหหลุดกรอบครับ เอ็น ดี ดี ครับ บอลไม้เซตพอดีแล้วครับ อ่าครับทิมเบิลทิมเบิลจ่ายพลาดแล้ว เอ็น ดี ดี ลองยิงไกลครับแม่คนเทพครับ ยังรับไปได้ครับสกอร์แค่ หนึ่งศูนย์ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเจขุนเจขุนไปทิมเบิล เอาทิมเบิลให้ F F ลากไว้แล้วลองยิงลูกนี้เดเกอุนครับยังเซฟได้ครับเดเกอุน เดเกอุนไปยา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 ไปพลาดครับเจขุนล็อกได้เจขุนล็อกแล้วโดนสกัดโอ้ยโดนขาเลยครับ ยายาไม่เป็นไรลูกทีมเก่าแกทั้งนั้นแหละครับทีมนี้ครับ <laughs> ลูกทีมเก่าแกครับเจขุนโอ้ตั้งฟาวเลยครับเซตเซตจากข้างหลังครับ เอาเลยเอาเลยพี่ อ่าครับ อ่าครับเหลือหกนาทีครับสกอร์ยัง หนึ่งศูนย์ ครับ F F คืนไปอิสบายมาโคนาเทพโคนาเทพบอลไม่ค่อยถึงเจ้าออฟแหละครับ วันนี้ไม่ได้ง้างเลยครับเจ้าออฟ โดนประกบซ้ายประกบขวาครับทั้งมินแต่ครับ
กลางอีกกลาง
แต่ก็นักเตะคนใหม่ครับ
ลังลุกไปคนนึงนะลังลุกไปคนนึง
เราโยนไปเอาครับเจขุนอ่านพลาดโอ้ระวังครับเข้าช้าอีกแล้วครับ ไปไปไอเพชรไปกรุงเทพ อ่าเหลือห้านาทีครับ เดเกอุนโยนลูกนี้แล้วโคนาเทพเอาเอาเอาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห แม่ขึ้น สองศูนย์ จนได้แล้วครับโอ้โห โอ้โดนยิงไกลอีกแล้วแหละครับเดเกอุนครับ ให้เป็นเครดิตเขาหรือเปล่าครับ อ่าครับ แล้วออฟมามีช่องแม่บอลลูกนี้ ครับเริ่มโยนครับเดเกอุนแล้วเหมือนเดิมครับโอ้โหจับตัดผู้รักษาประตูครับ แป๊บ
ได้ข่าวได้ข่าวที่จริงเล่นเล่นต่อไปเลย จังหวะไม่มีอะไรแล้ว แอนบอลแอนบอลไปก่อน โอ้ย ไม่ออกครับไม่ออกบอลต่อไป ขาวครับขาว
เอาครับหนึ่งนาที
สุดท้าย
สุดท้ายเลยครับ สกอร์ยังสองศูนย์แล้วครับ สกัดออกมาได้ครับทาง คิมินแต่ออฟ หาครับออฟ แหมไม่มีใครหา เข้าหาบอลแล้วครับ โยนงัดไปลูกนี้ติดอัมรีแล้วหวดไว้ก่อนแล้วเอ็นดีรอไปยาย่ายาย่าแทงช่องสวยด้วยครับแล้วโอ้โห พยายามม้วนครับเล่นท่าครับอมรีครับ เอาแล้วไปอัด ไว้กดไป
ขึ้น ขึ้นขึ้น
เอ็นดีดีเอ็นดีดียิงเรียบร้อยครับขึ้น สามศูนย์ เลยครับ
ไม่ยอมไม่ยอมพูดไม่ยอมพูดนะลูกนั้นไม่ยอมพูดนะ ว่าลูกนั้นไม่ยอมพูดนะเหมือนโดนในไอ้ลังเอาใหม่เลย
แล้วไปลูกนี้ โยนไปอำลีแล้วลูกนี้ ระวัง
ครับ
มาครับเหลือแปดวิครับ ไป เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี มาแล้วเจขุนเจขุนพลิกแล้วแล้ว หมดเวลาครับโอ้โห
โอ้ย